เลยคันนี้กับ Chevrolet Colorado X Cab รถ สิบเก้าจุดสิบเก้า รถสีดำค่ะ คันนี้ราคาเปิดประมูลในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เชิญค่ะ
หนึ่งท่านเปิดราคามาแล้วมีมากกว่าเชิญค่ะหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดสามแปดหมื่นเจ็ดพันราคาเป็นค่ะหนึ่งเก้าเปลี่ยนราคาสู้ต่อเป็นต่อราคาได้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนับหนึ่งหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาทแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันนับสองหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์แปดแปดสู้ต่อเป็นต่อราคาได้มีมากกว่าสู้ราคาเลยค่ะสามพันราคาเป็นค่ะหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันบาทแสนเก้าหมื่นสามพันนับหนึ่งหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันนับสองหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันบาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเก้าห้าเก็บราคาแสนเก้าหมื่นห้าพันแสนเก้าหมื่นห้าพันนับหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดราคาเป็นค่ะหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนับสองหนึ่งเก้าเก้าเก็บราคาสู้หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแสนเก้าหมื่นเก้าพันนับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันนับสองหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง สอง
ราคาที่ลูกค้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์แปดแปด สองแสนหนึ่งพันบาทสองแสนหนึ่งพันนับหนึ่งสองแสนหนึ่งพันนับสองสองแสนสามพันบาทเก็บราคาสองแสนสามพันนับหนึ่งสองแสนสามพันนับสองสองแสนสามพันบาทราคาที่ลูกค้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์แปดแปดสู้ต่อติดต่อราคาได้มีมากกว่าบิดสู้ราคาได้เลยค่ะสองแสนสามพันบาทค่ะ
นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง นับ
ห้าพันเจ็ดพันค่ะสองแสนเจ็ดพันบาทสองแสนเจ็ดพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดพันนับสองสองแสนเก้าพันบาทราคาเป็นค่ะสองแสนเก้าพันนับหนึ่งสองแสนเก้าพันนับสอง
นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง สอง
สองแสนเก้าพันบาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์แปดแปดสู้ต่อเป็นต่อราคาได้มีมากกว่าราคานี้บิดสู้ราคาได้เลยค่ะสองแสนเก้าพันบาทค่ะ
นับ
สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์ศูนย์แปดแปด